ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว โซเชียลเน็ตเวิร์กทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเพื่อนๆที่รับชมทาง Facebook YouTube นะครับหรือทาง แอปพลิเคชัน Live นะครับวันนี้เราก็ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับในรายการสบายๆสไตล์มนตรีนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยถึงเกี่ยวกับเรื่องของเดือนพฤษภา ซึ่งเป็นฤดูกาลที่เข้าสู่ หน้าฝน นะครับ แล้วก็ มีพายุ นะครับได้เข้ามาเนี่ย นะฮะ เข้ามา มี ผลกระทบกับ พี่น้องที่ทำอาชีพเกษตรกรรม นะครับ ซึ่งทำให้ พื้นดินหรือบริเวณโคนต้นใต้ทรงพุ่มเนี่ย จะเอิบอิ่มไปด้วย น้ำนะครับ ถ้าขาดการ ดูแล อย่างเข้าอกเข้าใจก็จะทำให้มี ภาวะน้ำที่ท่วมขัง นะครับเมื่อมีน้ำที่ท่วมขังดินแฉะ ออกซิเจน ลงไปสู่ด้านล่างได้น้อย จุลินทรีย์ที่คอยช่วยพรวนดินช่วย ในเรื่องของการระบายถ่ายเทอากาศก็ทำงานได้ยาก ก็จะส่งผลสะท้อน ไปยัง ต้นพืชนะครับก็จะทำให้เกิด โรครากเน่าโคนเน่า นะอีกทั้งความชื้นสัมผัสใน ชั้นบรรยากาศเนี่ยก็ทำให้เกิด โรค พืชนะครับไม่ว่าจะเป็น ใบจุด ใบด่างใบดำใบเหลืองอีกเยอะแยะมากมายนะฮะเดี๋ยวเราคงได้พูดคุยกันนะครับ ก็ สวัสดีทุกท่านที่ยังคงเป็น กำลังแรงใจให้กันเสมอมานะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวในช่วงท้ายๆถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวคงจะ ได้มานั่ง ทักทายกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน มหาโชคมหาชัยของชาวเกษตรอย่างเราๆนะครับก็คือ เป็นวันพืชมงคล นะครับแต่วันนี้ต้องยอมรับว่ายุ่งจริงๆเลยนะครับทั้งวันจนถึง วินาทีสุดท้ายก่อนที่จะมาไลฟ์กับเพื่อนๆนี่ก็ นะครับจึงไม่แน่ใจว่าพระโคกินอะไรนะครับวันนี้ต้องขออภัยอย่างยิ่งแต่ที่ สิ่งสำคัญเลยวันนี้ก็คือเป็นวันที่เขากำหนดเป็นวันเกษตรกร นะครับเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจ ก็ขอส่งกำลังแรงใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ นะขอให้มี ทั้งแรงกายแรงใจ นะครับ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมซึ่งถือว่าเป็น ฐานการผลิต อาหารแหล่ง สำคัญของ ประเทศและมวลมนุษยชาตินะครับก็ขอให้มีความภาคภูมิใจในอาชีพแล้วก็ส่งต่อไปยังลูกหลานโดยการพัฒนา ทักษะ ความรู้ความสามารถให้เป็นแบบ smart farmer นะครับเขาจะได้มีรายได้ มีความภาคภูมิใจในอาชีพว่าเป็นเกษตรกรแล้วก็สามารถที่จะมีความร่ำรวยได้นะครับ ครับก็มาสู่เนื้อหาของเรานะครับว่า ในช่วงพฤษภาหน้าฝนเนี่ย นะครับส่วนใหญ่แล้ว โรครากเน่าโคนเน่า นะหรือ ดินที่ นุ่ม เปียกแฉะแล้วถ้า เพื่อนๆเข้าไปเหยียบย่ำ นะครับดินบริเวณนั้นอย่างไม่ ระมัดระวังเนี่ย ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการทำให้ เกิดการเหยียบย่ำระบบรากฝอย ในการที่จะ ทำให้พืชชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็น ทุเรียนลองกองมังคุด นะครับส้มโอ ส้มเขียวหวาน นะ อีกเยอะแยะมากมายที่เป็นไม่ว่าจะเป็น พืชไร่ไม้ผลต่างๆเหล่านี้ นะครับมันมีผลกระทบทั้งสิ้นนะครับต่อการเจริญเติบโตเพราะว่าพืชเขาจะ หากินโดยอาศัยรากซึ่งเป็น ปากเศษ 3/4ของ ระบบ ท่อน้ำท่ออาหารที่จะลำเลียงไปสู่กิ่งก้านใบ นะครับถ้าเราไปทำลาย ระบบการดูดกินสารอาหารซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย เกษตรกรก็จะมีการใส่ปุ๋ยทางดินเนี่ยค่อนข้าง มากกว่าการฉีดพ่นทางใบอยู่แล้ว ดังนั้นก็เป็นห่วงนะครับว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ย นะครับต้นฝนแบบนี้ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการที่ ราก จะถูกกระทบกระเทือน นะครับและที่สำคัญเมื่อเกิดบาดแผล นะจากการไปเหยียบย่ำก็ตามจากการที่ดินมันแฉะดินเปียกแฉะนี่ก็พวกแบคทีเรียทั้งตัวดีและตัวร้าย แต่ส่วนใหญ่แล้วแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยจะถูกเกษตรกรที่ มีวิถีการทำเกษตรแบบใช้สารพิษเนี่ยฆ่าตายไปเป็นจำนวนมาก นะครับทำให้ฤดูร้อนและก็ฤดูแล้งที่ผ่านมาในช่วง มีนาเมษายนเนี่ยนะครับ เดือนเมษายนนี้จะเป็นช่วงที่ร้อนและแล้ง ถ้าปีไหนที่ร้อนและแล้งมากๆนะนึกถึงเวลาเรา ไหว้ครูนะครับก็จะมีต้นรักที่เราไปเก็บ ดอกรักเอามาร้อยเป็นพวงมาลัยแล้วก็มาทำพานไป บูชาครูเนี่ยเวลาช่วงหน้าแล้งเนี่ยฝัก นะของต้นรักก็จะแตกอ้าและเกิดปุยนุ่นเป็นสปอร์เนี่ยปลิวล่องลอยอยู่ในอากาศ ไอ้เจ้าเชื้อโรคนี่ก็เหมือนกันนะครับเชื้อโรคที่ เป็นสปอร์นี่คือเป็นเมล็ดพันธุ์นั่นเองแต่มันเล็กเพียงแค่ 2-4,000 มิลลิเมตร นะครับหรือเรียกว่า 2-3 ไมครอน มันเล็กมากจึงเรียกเป็นสปอร์ เขาก็จะปลิวล่องลอยโดยธรรมชาติก็คือเขาต้องการ แพร่กระจายขยายพันธุ์อยู่แล้วนะครับ พอล่องลอยอยู่ใน ชั้นบรรยากาศหรือในอากาศเวลาต้นฝนเดือนพฤษภาเนี่ยความชื้นฝนตกเยอะความชื้นทำให้สปอร์นั้นหนักหน่วงแล้วก็ร่วงหล่นมาสู่ใบ สู่กิ่งก้านแล้วก็โคนต้น อันนี้แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ เกิดโรคต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะปลูกตะไคร้ ปลูกข่าปลูกข้าว ปลูกหอม ปลูกกระเทียมเนี่ย เวลาฝนแรกตกเนี่ยก็จงรู้ไว้ว่าเขาจะนำพาเอาสปอร์หรือเมล็ดของเชื้อโรคเนี่ยร่วงหล่นมาสู่ตกค้างที่ใบ นะครับในช่วงที่ตกค้างเนี่ยถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจบางทีก็ไม่จำเป็นไปจะต้องไปซื้อยาฆ่า เชื้อราโรคพืชก็ได้นะ ถ้ารู้จักวิธีการล้างใบทำลายสปอร์ ล้างใบทำลายสปอร์ก็ง่ายๆนะครับบางทีเราอาจจะใช้น้ำด่าง น้ำด่างเนี่ยก็ใช้พวกขี้เถ้านะครับใครที่ยัง หุงข้าวทำกับข้าวโดยใช้ฟืนแล้วก็มีขี้เถ้าหรือมีการสุมไฟให้วัวให้ควายกันยุงเนี่ย นะครับเอาขี้เถ้ามาละลายน้ำทำเป็นน้ำด่างอาจจะใช้ 1-2 โลต่อน้ำ20 ลิตรกวนให้ขุ่นและทิ้งให้ตกตะกอน นะความด่างของน้ำขี้เถ้าเนี่ยเวลามาฉีดล้างใบหลังฝนตก จะช่วยลดการเกิดปัญหาโรคพืชในช่วงเดือนพฤษภาหน้าฝนเนี่ย แทนที่มันจะเกิด 100% เรารีบล้างใบ ทำลายสปองเชื้อโรคตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็ลดต้นทุนในการ นะฆ่าเชื้อโรคได้เป็นอย่างดีทีเดียว นะครับหรือบางคนเนี่ยถ้า มี สารฝาดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเปลือก มะเกลือ เปลือกพะยอม นะครับหรือใบฝรั่งสดนะครับแต่ที่ง่ายที่สุดก็คือเปลือกมังคุด นะครับสารแซนโทนหรือแซนโทนินสารฝาดเหล่านี้ นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเอาเปลือกมังคุด ผึ่งลมให้แห้งนะครับ ไม่ต้องไปตากแดด นะฮะผึ่งลมจนแห้งหมาดแล้วก็มาสับ โขลกบดตำให้ละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับใช้ประมาณแค่200กรัมหรือ2ขีด หมักละลายกับแอลกอฮอล์ นะแอลกอฮอล์บางคน ยังนึกไม่ออกก็ ลองนึกถึงร้านขายยาทั่วไปเนี่ยที่เป็นขวดสีฟ้าๆนะแอลกอฮอล์ 70% นะใช้500 ซีซีกับ เปลือกมังคุดที่มาสับโขลกบดตำให้ละเอียดประมาณ200กรัมหรือ2ขีด หมักไว้7วัน ถามว่าเอาแล้วถ้าฉันอยู่ในชนบทห่างไกลไม่มีแอลกอฮอล์ทำไง ก็ ตอบง่ายๆว่าเหล้าขาวนะครับ เหล้าขาวนี่ก็ต้องระวังนะครับ อาจจะไม่ให้คุณผู้ชายเป็นคนไปหมัก นะครับอาจจะ500 ซีซีอาจจะหายไป เหลือแค่200 ซีซีเดี๋ยวจะไม่ได้สูตรแล้วก็ใช้ไม่ได้ผล นะครับก็หมักเองนะฮะ500 ซีซีแล้วก็เปลือกมังคุด200กรัม แล้วก็หมักทิ้งไว้7วัน เอามาใช้ผสมร่วมกันกับน้ำด่างหรือน้ำขี้เถ้า นะครับ ทำ pH ให้ได้ประมาณ8หรือ9หรือ10นะครับ ถ้าไม่รู้เนี่ยก็สามารถใช้ดอกอัญชันนะเอาน้ำที่ใส่ในปี๊บแล้วเนี่ย แล้วก็มาละลายใส่แก้วเอาดอกอัญชันบี้สัก 2-3 ดอกนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าจ๋าๆนี่ก็นะฮะ สันนิษฐานได้ว่าน้ำเราเป็นด่างดีแล้ว รวมกับเปลือกมังคุด นะครับ2 ซีซีนะน้ำด่าง20 ลิตร2มาจากขี้เถ้า2 กิโลกับน้ำ20 ลิตรกวนให้ขุ่นแล้วก็เอาแต่ส่วนที่ใสมาฉีด แล้วก็ร่วมกันนะความฝาดเฟื่อนของเปลือกมังคุดนะครับ ร่วมกับน้ำด่างเนี่ยมันจะทำให้ สถานะของเชื้อโรคที่อาศัยอยู่ที่โคนต้นนะคนที่ปลูกมะม่วงเยอะๆลำไยเยอะๆ ทุเรียนเยอะๆเนี่ยนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยใช้สูตรเนี้ยไป นะครับ ความด่างความฝาด จะทำให้แบคทีเรียจำนวนหนึ่งเนี่ย นะล้มหายตายจากลดจำนวนการเข้าทำลายรากพืชของเรานะครับ และอาจจะใช้โดรนหรือใช้ เครื่องพ่นนะครับฉีดล้างใบและส่งพุ่มอีกทางหนึ่งด้วยก็จะดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของปัญหา ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับที่ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็จะมี ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ช่วงนี้ถ้า ไม้ผลไม้ยืนต้นของเพื่อนๆเนี่ย นะครับต่อให้ล้างใบทำลายสปอร์ แต่ถ้าไม่มีการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มจากด้านในพวกกิ่งกระโดงกิ่งน้ำค้างกิ่งที่มันสอดไขว้ เกี่ยวพันกันอยู่ด้านในเนี่ยคือเอาง่ายๆว่าเวลาช่วงสายๆหรือเที่ยงแล้วแดดส่องเข้ามาแล้ว ภายในทรงพุ่มยังมีความอับชื้น จากการที่ไม่ ดูแลบริหารจัดการภายในทรงพุ่มให้ดี ก็จะทำให้เกิดเชื้อโรคต่างๆรวมถึงพวกเพลี้ยแมลงศัตรูพืชเข้ามา พลอดรักทำรังสร้างอาณาจักรอยู่ในทรงพุ่มก็เกิดปัญหาทั้งโรคแล้วก็แมลงศัตรูพืช อีกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ เทคนิคก็คือกิ่งที่อยู่ใต้ ร่มเงาภายในทรงพุ่ม นะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะตัดแต่งเอาออกให้หมดเลยนะครับเพราะว่าพวกนี้เหมือนพวก กาฝาก กินฟรี ใส่ปุ๋ยใส่อาหารอะไรเข้าไปแล้วเนี่ย นะไอ้พวกนี้กินคือกินอย่างเดียวนะฮะแต่ไม่ปรุงเพราะว่าพืชเขาจะต้องทำการสังเคราะห์แสงนะครับที่เรียกว่าโฟโตซินธีซิสเนี่ยถ้าไม่มีแสงก็กินเปลืองปุ๋ยอย่างเดียวเพราะนั้นต้อง บริหารจัดการตัดแต่งกิ่ง นะครับถ้ายังมีปัญหาพวกนี้นี่เราอาจจะต้องใช้เชื้อจุลินทรีย์ นะครับจุลินทรีย์บิวเรีย นะเป็นชื่อสามัญหรือจะใช้เชื้อเมทาไรเซียมหรือเชื้อพาซิโลไมซีดนะครับ ก็สามารถไปขอตัวอย่างเชื้อบิวเรียเมทาไรเซียม หรือพาซิโลไมซีดจากหน่วยงานรัฐจากกรมวิชาการเกษตร หรือ สำนักงานเกษตรตำบลเกษตรอำเภอซึ่งเขาจะมีหัวเชื้อพวกนี้ให้เรามาเพาะเลี้ยงกับข้าวสวยข้าวสุก นะฮะหรือ เมล็ดธัญพืชต่างๆนะครับ หรือจะไปหาซื้อตามแหล่งร้านค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปก็สามารถเอามาช่วยในเรื่องของการ ที่มีพวก เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยกระโดดที่แออัดยัดเยียดอยู่ในทรงพุ่ม นะครับแต่ที่สำคัญวันนี้ผมจะคุยถึงเรื่องของ เชื้อราและโรคพืชนะครับ ถ้า ฉีดล้างใบและทำลายสปอร์จาก ตัว สารสกัดจากเปลือกมังคุดน้ำสกัดจากขี้เถ้าแล้วนะแน่นอนฮะ ด้านการเกษตรเนี่ยมันเรียนไม่จบนะต่อให้ มีความรู้ความเข้าใจยังไงก็ นะก็จะมีโอกาสที่ โรคยังเข้าทำลายนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับได้มาคุยกับรายการสบายสบายสไตล์มนตรีก็ต้องมีเทคนิคและวิธีการในการดูแลแก้ไขอยู่แล้วนะครับ ในกรณีที่มีปัญหาเรื่องของโรคศัตรูของโรคของพืชนะครับเช่น พวกรากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อราไฟทอปธอร่า หรือพวกฟิวซาเรียมพิเทียมสเคอโรเทียม นะโรคกล้าเน่ายุบอะไรต่างๆที่เป็นโรคพืชนะทำให้เกิด ใบจุดใบด่างใบดำ นะครับมองแล้วมีอาการใบเหลืองจากรากเน่าโคนเน่า นะท่านก็สามารถที่จะใช้พวก จุลินทรีย์ชีวภาพ หรือสารชีวพันธุ์ พวกไตรโคเดอร์มา นะครับไตรโคเดอร์มากับตัวบาซิลัสซับทิลิสสองชนิดนี้เป็นจุลินทรีย์ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราโรคพืชนะครับซึ่งก็มีการ เผยแพร่นะครับในส่วนของภาครัฐและราชการทั้งและเอกชน นะครับก็ลองไป เลือกใช้ว่าท่านสะดวกในการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ สายพันธุ์ที่ดีที่สุดก็คือพวกสายพันธุ์ฮาเซนัมนะครับหรือจะเป็นตัว BS หรือ Bacillus subtilis นะครับแต่ก็ต้องเป็นสาย Bacillus subtilis เนี่ยมันมีเหมือนคำว่าไก่ นะฮะ เป็นชื่อสามัญที่เหมือนคำว่าไก่ไก่นี่มันก็มีทั้ง ไก่พันเนื้อไก่พันไข่ไก่ชนไก่พื้นเมืองไก่แจ้ไก่ป่าเยอะแยะมากมายท่านต้อง เลือกแหล่งที่มาของ Bacillus subtilis ที่ตรงต่อการนำไป ป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านไปเอาบาซิลัสซับติลิสบางสายพันธุ์เนี่ยเขาไป ใช้ย่อยสลายใน บ่อกุ้งบ่อปลาเพื่อลดขี้เลน ลดของเสีย หรือบาซิลัสซับติลิสพวกเมกะทีเรียม ที่เขาใช้ เลี้ยงพวกอาร์ทิเมียเลี้ยงไรแดง เพื่อให้ปลามีสีสันสวยงาม ท่านก็จะไม่ได้ในเรื่องของการแก้ปัญหาโรคพืชนะครับ และที่สำคัญจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มาเหล่านี้สามารถที่จะ เพาะหมักขยายเชื้อได้ นะครับโดยเฉพาะ บาซิลัสซับทิลิสเนี่ย นะท่านใช้ หัวเชื้อสปอร์ ที่เป็นผงสปอร์แห้งๆเนี่ยนะครับประมาณ1ช้อนชาหรือโดยประมาณ5กรัม เอาไป ตัก1ช้อนชาแล้วก็ไปเหยาะใส่นมพาสเจอไรส์หรือนม UHT 1 กล่อง หรือโดยประมาณ200 ซีซี นะครับ บางคนอาจจะกลัว เอามีดคัตเตอร์ปาดกล่องแล้วมันเปิดกว้างแล้วฝุ่นละอองเชื้อโรคเข้ามาปนเปื้อนก่อนก็เทใส่ถุงพลาสติกใหม่ๆสะอาดเช่นเหมือนถุงกาแฟ หรือถุงน้ำแข็งใสเนี่ยนะครับ เทนมไปก่อนแล้วเอาหนังยางมัดหูห้อยไว้ข้างหนึ่งแล้วหยอดเชื้อ แล้วให้อากาศมันเข้าได้ช่องแต่ถุงเนี่ยมันจะ พลิ้วปิดไปปิดมาเชื้อโรคจะเข้าได้ยากทิ้งไว้2คืนหรือ 24-48 ชั่วโมงเอาไปผสมน้ำ20 ลิตร ฉีดพ่นต้นทุนประมาณ ไม่กี่บาท นะครับก็จะไปทำลายโรคใบจุดใบด่างใบดำโรคแอนแทรคโนส ในพวกพริกที่มีปัญหาโรคกุ้งแห้ง โรคผลทุเรียนดำโรค ยุบบุ๋มของมะม่วง นะครับส่วนไตรโคเดอร์มาเนี่ย นะครับก็หมักขยายอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นเชื้อรา กับแบคทีเรียหมักไม่เหมือนกัน BS หรือ Bacillus subtilis ตัวนี้มันเป็นแบคทีเรียก็หมักดังที่ได้บอกไปนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ยเขาเป็น เชื้อรา ตัวนี้เราอาจจะต้องใช้แป้งข้าวโพดนะครับ เอามาต้มน้ำ20 ลิตร สักครึ่งกิโลต่อน้ำ20 ลิตร เคี่ยวให้งวดเป็นน้ำราดหน้า นะครับแล้วก็เทใส่ภาชนะก้นตื้นในถาด นะแล้วทิ้งให้เย็น ถามว่าใส่หม้อใส่ถังแนวตั้งได้ไหม ก็ได้แต่พื้นที่ผิวสัมผัสด้านหน้า นะครับมันจะน้อย ทำให้มันเปลืองแล้วเชื้อราเหล่านี้มันไม่สามารถลงไป เจริญเติบโตที่ก้นของหม้อหรือก้นของถังได้นะครับ เอาเป็นว่าใส่ถาดทำเหมือนขนมเปียกปูนเนี่ยนะเพื่อนๆจะได้ ประโยชน์แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุด นะครับแล้วก็โรยเชื้อไตรโคเดอร์มาลงไป100 กรัม นะครับ โรย กระจายให้ทั่วถาดแล้วก็เอาผ้าขาวบางคลุม หมักทิ้งไว้ 7-15 วันเชื้อเดินเต็มแล้วกวนละลายให้เข้ากันเอามาใช้ฉีดพ่น กิ่งก้านใบทรงพุ่มโคนต้น นะครับครั้งละ100 ซีซีนะครับเราเอาแป้งครึ่งกิโล ต้มกับน้ำ นะฮะค่อยๆโรยทีละลิตร20 ลิตรเทใส่ถาด ใช้หัวเชื้อแค่100 กรัม หมัก 7-15 วันได้ หัวเชื้อสด20 ลิตรฉีดครั้งละ100 ซีซีต่อปี๊บ ใช้ได้ถึง 4,000 ลิตร นะครับ ต้นทุนก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน40 บาท ได้ 4,000 ลิตร นะเพราะนั้นเอาเป็นว่าช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยเพื่อนๆที่ได้เข้ามาฟังทางช่อง Thai Green Agro YouTube Channel ช่องเพจ Facebook หรือแอปไลน์ต่างๆของ หน่วยงานชมรมเกษตรปลอดสารพิษเราก็น่าจะมีความ สบายอกสบายใจนะครับและที่สำคัญก็คือ การแก้ที่ปลายเหตุแบบนี้ยังไม่เท่ากับว่าอย่าไปเหยียบย่ำไปทำให้รากโคนต้นเนี่ยบอบช้ำนะครับ หรือใครจะใช้ หินแร่ภูเขาไฟเหมือน จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะฮะ อาศัยซิลิก้าที่ทำให้มันแข็งแรง นะครับลดเกินเข้าตำราเอามาเสริมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับวันพี่น้องเกษตรกรนะครับ ขออนุญาตทักทายวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเริ่มเวลาเท่าไหร่นะฮะอาจจะ เลทหรือไวไปนะครับว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับสวัสดีคุณหนูยิ้มนะครับสวัสดีคุณพัฒคุณภูผา คุณ พีรการอ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะไปกดผิดแล้วมัน เด้งไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ คุณอะไรบ้างคุณ แป๊บหนึ่งนะฮะ ครับ คุณสมชายคุณสวัย คุณชีละคุณไนท์นะครับ คุณจันทาคุณวิชัยคุณไพเราะ คุณกุลนิตสวัสดีนะครับคิดถึงพี่กุลนิตทุกวันนะครับ คุณพันลักษณ์ด้วยนะครับคุณหญิงใหญ่ คุณวิชุวรรณใช้ตัวแซนโทไนท์อยู่ค่าต่างกับจุลินทรีย์ ไตรโคอย่างไรหรือเป็นคุณสมบัติเหมือนกันคะ เซนโทไนท์เป็นสารสกัดจากพืชนะครับใช้ในการ drop หรือทำลายสปอร์ที่เป็นต้นกำเนิดจากการเกิดโรคพืชส่วนจุลินทรีย์พวกไตรโคหรือ BS เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถกำจัดทำลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเกษตรเรามีความยุ่งยากนะครับอาจจะต้องใช้สลับหรือใช้ร่วมกันได้นะครับ จริงวันนี้ผมก็ได้ เพื่อนที่แสนดีอย่างคุณพันลักษณ์นะครับมาเซตไฟให้เซตอะไรให้อยู่นะครับเป็นหน้าม้าผมอีกหนึ่งคนนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับสวัสดีคุณมักกี้คุณสุรศักดิ์ครับคิดถึงพี่สุรศักดิ์อยู่เหมือนเดิมนะครับคุณจิ้มจุ่มนะครับ คุณวิชุวันถามใช้ตัวนี้มาเคียวอยู่ค่าใช้ดีค่ะอาจารย์พอดีหมักสมุนไพรใช้เองนำมาใช้คู่กัน ครับ ใช้คู่กันก็ได้นะครับแต่ใช้แยกกันดีที่สุดเราไม่รู้ว่าสมุนไพรนิมาเคียวนี่คือตัว Paecilomyces ครับชื่อสามัญเป็นจุลินทรีย์เชื้อราถ้าเราเอาไปหมักกับพวกสารฝาด เช่นพวกขมิ้นชันไพล ฟ้าทลายโจรอาจจะทำลายฤทธิ์ของตัว Paecilomyces หรือนิมาเคียวได้นะครับ แต่ใช้ร่วมกันก็ต้องยอมรับผลว่ามันอาจจะลดลงบ้างนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเวลามากเพียงพอไหม คุณพรพันธ์วันนี้ฟังแล้วได้ความรู้ที่เป็นประโยชน์มากขอบคุณนะครับ พอดีผมไปกดสวิตชิ่งตรงไหนแล้วมันไม่เห็นคนแรกๆที่เข้ามาทักทายต้องขออภัยนะฮะหากทักทายกับพี่ๆเพื่อนๆได้ไม่ครบทุกคนนะครับ นะฮะโอเคนะผมคิดว่า ก็ รบกวนเวลาเพื่อนๆมาพอสมควรแล้ววันนี้ผมมนตรี บุญจรัสและทีมงาน ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ